SBK คืออะไรเหรอคะ SBK คือเลสิกชนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าขั้นตอนแรกที่เป็นการเปิดชั้นกระจกตา เราจะเปิดด้วยใบมีดค่ะ และใบมีดนั้นน่ะมีชื่อว่า SBK เพราะว่าการเปิดชั้นกระจกตาจะเปิดที่ตำแหน่งของ sub Bowman พอดี SBK นั้นย่อมาจาก sub Bowman นั่นเองนะคะ หลังจากเปิดชั้นกระจกตาที่มีแผลกว้าง 21 มิลลิเมตรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดฝาขึ้นเหมือนกับเปิดหน้าต่างนี่แหละ จากนั้นเนี่ยก็เจียระไนด้วย Excimer Laser รักษาสายตาสั้นยาวเอียงค่ะ จากนั้นก็ปิดฝากลับเป็นอันเสร็จพิธีของ SBK นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ หมอขอให้ทุกๆท่านเนี่ยประสบความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จ และสมปรารถนาในทุกสิ่งที่หวังนะคะ อายุวรรณะสุขะพละ ที่สำคัญที่สุดปีนี้นะคะ ก็ยังจะต้องตั้งการ์ดสูงกันอยู่นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของเชื้อโควิด -19 อันนี้ ซึ่งสายพันธุ์ใหม่แปรเปลี่ยนขึ้นตลอดเวลา อยากให้ทุกท่านเนี่ยตระหนักถึงการที่จะทำอะไรที่เป็น new normal ไว้ตลอดนะคะ เราจะต้องพยายาม distancing ตลอด แล้วก็ ตั้งการ์ดสูงไว้เสมอ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของพวกเราทุกคนตลอดไปค่ะ ขอให้มีความสุขปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ